สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลคะสำหรับวันนี้นะคะให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนสนุกกับตัวเลข1ถึง10ขึ้นมาเลยค่ะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือเรียนไปในหน้าที่24ค่ะ หน้านี้นะคะ คัดตัวเลขตามรอยปะแล้วโยงเส้นจับคู่กับตัวเลขด้านล่างที่สัมพันธ์กัน อันดับแรกเด็กๆจะต้องคัดตัวเลขก่อน เลข1เลข2เลข3เลข4เลข5เด็กๆก็คัดก่อนให้ครบทุกตัวก่อนนะคะ เมื่อเด็กๆคัดเสร็จแล้ว เด็กๆก็จับคู่เลยค่ะระหว่างตัวเลขด้านบนกับตัวเลขด้านล่าง ลองดูสิคะเลข1อยู่ตรงไหน หาเจอหรือยังคะเมื่อหาเจอแล้วเราก็ลากลงไป เลข2และเลข3อยู่ตรงไหนคะ4เจอ4หรือยัง และ5เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆลองไปฝึกทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและเด็กๆชั้นอนุบาล1ทุกๆคนนะคะสำหรับใบงานกิจกรรมศิลปะวันนี้ให้เด็กๆเตรียมใบงานที่เป็นรูปภาพต้นไม้มาก่อน ในรูปภาพนะคะเด็กๆมันก็จะเป็นรูปภาพต้นไม้ที่ยังไม่สมบูรณ์ก่อนใช่ไหมคะซึ่งจะมีแต่ลำต้นคุณครูก็จะให้เด็กๆเนี่ยวาดภาพต่อเติมต้นไม้ให้มันเป็นรูปภาพที่สมบูรณ์โดยการที่เด็กๆก็วาดภาพใบไม้ หรือวาดภาพต้นไม้ขึ้นไปเลยเป็นพุ่มต้นไม้ใช่ไหมคะ วาดเข้าไปเลยตามจินตนาการของหนูๆเลยนะคะ เมื่อเด็กๆวาดเสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีต้นไม้ด้วย มีนกแล้วก็จะมีก้อนเมฆมีพระอาทิตย์เราก็ระบายลงไปให้ครบให้สมบูรณ์เลยนะคะ วันนี้ไม่ยากเลยเด็กๆลองไปฝึกทำกันดูเลยค่ะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วก็ส่งรูปภาพมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ